สวัสดีค่ะแม
สวัสดี
่
สวัสดีค่ะ
ครับแม่ค รับ
จ้ะ
พา FC มาตามแนวทางแม่
อืม
ครับ FC ก็เรียกร้องมาว่าไปตามแนวทางของคุณแม่แป้นให้แน่นะครับกับผู้มีผู้ติดตามรอคอยอยู่นะครับกับธรรมดา FC ว่าก็มีเขามีหลุดบ่เป็นหยังว่าซั่น
เออแต่จั่งซั้นใครอยู่แต่ว่า
ก็เขาเจ้ามักเลขวิ่งไหมแม่
อ่าเลขวิ่งมันก็บ่มันบ่ออกบ่ซุงวดดอกมันก็เข้าอยู่เข้า
มัก ครับ ครับก็ธรรมดา
ออกแต่ว่ามันก็เข้าเข้าหลายกว่าออกอยู่ดอกติเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันบ่ถือก็ขอโทษ FC หลายๆเด้อ
ครับบ่เป็นหยัง
แม่ก็บ่รู้จักว่ามันสิออกบ่ออกเนาะ
ครับ
ไป
ค่ะ
เป็นเพียงแนวทางเนาะแม่เนาะ
เป็นเพียงแนวทางมันเลขคำนวณแม่ก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใด
ครับ อืม มันการหัก
ก็ขอโทษคันบ่ออกก็ได้
หักประกาศเสี้ยนหลายสำนักอยู่แม่
เออ
ครับ เนาะ
เออ
ก็บ่เป็นหยังดอกแม่ ครับมันเพราะว่ามันหลายสำนักก็บ่มีแต่เฮา
อืม
ครับก็ถือเป็นธรรมดาแนวทาง FC ก็เรียกร้องมาว่า
แต่ว่าอั่น
ไปตามแนวทางของแม่ให้แน่หั่นล่ะก็ทางช่องเฮาก็ได้เดินทางมากับฉบาผ้ารวยวิไลให้โชคมื้อนี้กลับมาตามแนวทางฝากตอน FC
มื้อมื้อนี้แม่สิให้ชุดเต็มนี่เนาะแม่นบ่คะแต่ว่า
อ่าครับเอาเป็นชุดเต็มก่อนบ่แม่
เออ เออชุดเต็ม แต่ว่า
ครับ
ไก่หอดโค้งขึ้นมายังสิให้ชุดตัด
อ่าเอาให้ชุดให้ชุดอัน
ให้ชุดเน้น
ชุดเน้น
อ
อืม
โอ้คืรับได้ได้ได้ครับ
ม
เออ
แม่เนาะ
มื้อนี้เอาชุดนี้ไปซะก่อนเอาชุด
อัน ค่ะ
เต็มแต่ว่าชุดชุดเน้นนั่น
ใกล้
รอบ
รอบ
โค้งสุดท้ายบ่แม่
เออโค้งสุดท้าย
ครับโอ
ค่ะ
อ่า
โอเคแม่โอเค
ฝันดีบ่แม่งวดนี้ฝันดีบ่
บ่ทันได้ฝันอยู่
เมื่อท่าน
ฝันละ
ว่า
ได้ฝัน
ฝัน
งวดนั้นฝันว่าได้แหวนก็เห็นบ่คันว่าได้ซุบแหวนก็สิสูญหายเนาะ
เว้ามื้อหันในคลิปบอก
เออ
เอาผมเว้าอยู่แม่นบ่แม่
บอกกับแม่ หนูว่าผู้หญิงอั่นคันคันเกิน25ปีไปแล้วสิเป็นหาหนูก็ว่าศูนย์หา
เออ นั่นแล้ว อืม
แม่นฉบาก็เว้าผมก็แล้วว่า
อา
ผมก็เว้าแย่งคำแม่ว่าแม่นบ่แม่ว่าแม่ว่า มันเป็นเคยเป็น0207แม่นบ่แม่ว่า
นั่นแหล้วเออ
ผมก็เลยว่าเอ้าแม่มือนี่มันเป็นหาเด้
นั่งว่าคันแม่นจั่งซั้นก็ได้ล่ะเนาะ
เออ
ผมก็ยังเว้าอยู่เนี่ยเพราะว่าเว้าในคลิปเพราะว่า
ฝันได้แหวน
FC เฮาก็ฟังอยู่เด้แม่ เพราะ
เออ
อืม
ว่าเออเออแม่ว่า0207แต่เก่าว่าแม่ฝันว่าถ้าแม่ฝันนี่มักสิเป็น0207
อืม
อืม
เออผมก็เลยว่ามือนี่มันเป็นหาเด้แม่แม่นว่าผมได้แย่งความฝันอยู่เนาะ
แล้ว ก็ก็หยิบมาเนาะหยิบสองวงมาก็บ่ทันได้ใส่นิ้วแม่นบ่
เออ ครับ
อืม
คันมันใส่นิ้วแม่ก็ตีเลยแหล้ว05 อันนี้บ่ได้
อืม หยิบ
มันก็แหวนก็เป็นวงอยู่แล้วบัดหนูคันตีผู้หญิงคันผู้หญิงอายุ25ปีขึ้นไปหนูสิตี
ใส่นิ้ว เออเออ เป็นหา
เลยเป็น
เป็นห้า
ติ
เลยเป็นเจเพศ
แม่น หนูเลยว่า05 หั้นนะ
อืม ก็ฝันคิวแต่ว่าคนสิบ่ถือซื่อเนาะ
อืม ฝันไหมแม่
อืม
เออสิฝันใหม่แล้วนะคันมันฝัน
ฝันฝันแม่นอยู่
ฝันไว้
อืม
แต่ว่าเฮาจับจับตัวเลขตีบ่เข้าซื่อๆคันคันผู้เขาเจ้าตีนี่เขาเจ้าสิตีง่ายแบบนี้แม่
เราตีบ่เข้า อืม เฮ้ย 05โลดแหล้ว
เขาเจ้าก็ว่ามือนี่ก็หาอยู่แล้วมือจับเอาแหวนแม่นบ่
แหวน เออ แหวนมันก็มาใส่มือเนาะ
บาดนี้แหวนนี่ครับแหวนนี่ก็เป็นวงอยู่แล้วก็เขาเจ้าก็โอ้ย5005เตะเลย
อา แม่นอีหลีนั่นแหล้วคันดวงบ่นี่มันดวงบ่เข้า
เฮาพัน เออครับ มันบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
อืม
แม่เลขวิ่งงวดนี้อั่นมักตัวใดแม่
ฝันใหม่งวดนี้
วิ่งงวดนี้ได้หยังแหน่
แม่มัก มัก เลขวิ่งหนึ่งกับหกแม่ก็มักหก
มักหกงวดนี้ก็แม่นฟันคือฟันหก
มักหก แม่น
ให้ว่า
โอ้
อืม
บนล่างมันบ่แม่หกนี่มีสิทธิ์มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นแม่นแม่น
โอ้
อ๋ออือ
อืม
ครับ เอาก็น่าติดตามเด้อครับ FC เลขวิ่งของคุณแม่แป้น
อืม
ก็คือบ่ค่อยพลาด
คือคือ มันมาจั่งซั้นก็
สองตัวมาหนึ่งตัว
แม่น
อยู่แล้ว
อืมคันให้สามตัวงวดก่อนก็เข้าอยู่ห้าแต่ว่าแม่ก็ให้สองตัวเนาะ
ครับ
อืม
อืม ว่ามันหลายคันสามตัว
สองสี่หกแปด สองสิบห้าตัวสิบห้าคู่อะแม่ชุดเต็ม
อืม สิบห้าคู่กันเยอะ
อืม
อีกตั้งโค้งสุดท้าย
โอ้สิ
โอ้คือคือว่า
จังว่าเอา
เอามาตัวเน้น
ชุดเต็มแม่นี่แค่สิบห้าคู่
สิบห้าคู่
ก็รวมกับซุมมันละเป็นยี่
โอ้
ยี่สิบเอ็ดตัวนั่นละ
โอ้โอ้ก็คือว่า
อืม
อันนี้แม่แม่คัด
แต่ว่าอาจสิปล่อยไปแล้ว
คัดตัวเน้นออก
อืม
ก็คือชุดเต็มแน่นอนนี่ก็คือสิบห้าคู่
ยี่สิบเอ็ดพุ่นเด้
พี่พี่ตัวพี่นำตัวนี้
อืม อันนั้นจะคู่นั่น
อ๋อแม่บ่ได้แม่เขียนแยกออกมาซื่อ
แยกออกแล้ว
ครับครับ
อันนี้ต้องเขียนออกตัวนี้ส่งกันแล้ว
เออเออครับชุดเต็มแม่ก็บ่ถือว่าหลายนี่แหละแม่
นี่แหละ FC เอ้ยเบิ่งโลดบาดนี้
ค่ะ
อืมยังคงสุดท้ายเด้อ
ยังคงสุดท้ายเราติดตามกันอีกนะแม่เนาะ
อืม
จังสิฟันเน้นให้เนาะแม่เนาะ
อืม
เอาแคปหน้า
จ้า
ครับ
จอไว้พี่น้องตัวเลขแนวทางนะคะเห็นอยู่ด้วยค่ะเด้อชัดเจนชัดเจนอยู่เนาะค่ะเนาะเอาฝนกะสิตกลมกับวีวีมาแล้วพี่น้อง
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ
ไปเอาไปฟันเอาเด้อ FC ถ้ามันจังใดก็ได้ ว่ามันหาเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เอาไปเสี่ยงบ่แม่ มันอันนี้อากาศมันครึ้ม
อืม เอาไปเสี่ยงถ้าฟันดีก็ใส่รวดแล้วอีกคน
เอาไปเสี่ยงเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สุดท้ายยังอีกอยู่
แม่ก็
เออ
ตัวเน้น
ไปเสี่ยงได้ไปหยังมื้อแลงเพื่อฝันดีก็สิได้มาตามให้
อืม
FC อีก
ครับนี่เป็นชุดเต็มเด้อครับ
แม่ฝันแม่นนี่เนาะ ฝันแม่นอยู่
ชุดเต็มแนวทางของคุณแม่แป้นนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหานะครับ
อ้าเสียงลม
อ่าไก่โค้งสุดท้ายคุณแม่ว่าสิมีชุดตัดคัดเน้นให้
อืม
นะครับอันนี้ก็เอาชุดเต็มไปพิจารณาก่อนสำหรับเลขวิ่งของแม่เฮานะครับหกกับหนึ่งแม่เฮามักหกเด้อครับอีแม่มักเป็นส่วนตัวแล้วก็
แม่ชุดเต็มนี่กลับนำบ่นี่แม่
ครับ
กลับบ่นี่บ่ได้กลับดอกนี่บ่บ่กลับบ่
บ่ต้องกลับ โอ้มันหลายแล้วเนาะแม่
อืม
อ่ามันหลายแล้วบ่ต้องกลับดอก
เนาะโอ้เอา
อืมคือคือยืดตัวตรงไปเลย
อืม มันยืนตรงๆไปเลย
ยื่นตัวตรงไปเลยครับ บนล่าง FC ครับ คุณแม่ว่าบ่ต้องกลับ
อืม
ยืนตัวตรงบนล่างย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อ FC ครับ
แล้วพี่น้องก็สิว่าเอ้าอั่นแม่เพิ่นให้เด่นหกคือคือบ่มีติดหกในนี่แม่ว่ารอเอาโค้งสุดท้ายเอา
อืม คือว่ามีหกเดี๋ยวสุด อืมรอคงสุดท้าย
เอาชุดนี้ไปไปแนมเบิ่งก่อนพี่น้อง
อืม อืม
อันนั้นแม่เพิ่นสิปล่อยโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ
ครับ ครับผู้ลางคน FC ก็สิของใจเอ้า
อืม
เน้นหกแต่ว่าบ่มีในชุดเต็มครับ
อืม ยังยังสิมีจุด
เออ
อ่า
เน้น
ยังสิมีชุดเน้นอยู่
เขาเอิ้นว่าชุดสับขาหลอก
อ่า
เออ
อืมย่านเจ้ามือเอาไปอั้นบ่คือ
เอออย่าแต่เมื่อไปอั้นก่อน
นานนาน
ตัวนี้บอกว่าห้ามดูแม่นบ่คลิปนี้
เออเออ
เออ
ห้ามดูแม่นบ่
คลิปนี้เจ้ามือห้ามดู
อ่า
เออ
อ้าวแม่มีที่เด็ด FC นะครับ
อืม
คลิปนี้มีที่เด็ดเจ้ามือห้ามดู แต่ว่าเลขวิ่งแม่หนักไปที่หก FC มีตัวเลขในดวงใจอยู่แล้วกะ
อ่าใส่เลย
ลองไปจิบใส่กันเนาะแม่เนาะครับ
เออ ใส่กันไว้
เออหามันเป้งนะครับ เอา
เป็นแนวทางนะคะเนาะก็
เป็นแนวทางนะครับ FC เฮา
จั่งใดก็รอนะคะโค้งสุดท้ายว่าแม่เพิ่นสิฟันเป็นตัวใด
รอเออรอโค้งสุดท้ายเดี๋ยวสิเน้นให้
ค่ะ เดี๋ยวให้แม่เพิ่นไปเสี่ยงก่อนมื้อแลง
ถ้าว่าถือเออ ถือบ่ บ่ถือก็อย่าว่ากันเพราะว่า
ฝันแม่นๆคือเก่าเด้อแม่เด้อเฮาเฮาเฮา
เอาไปเอาไปเสี่ยงฟันอีกเด้อแม่เด้อ
ฝันงวดที่แล้วเฮาเอาบ่เป็นซื่อๆเนาะแม่โอ้ยแหวน
แม่น
บ่ละ
จับเอามือจับเอาแหวนนี่โอ้เสียดายเสียดายอยู่เนาะแม่เนาะ
อืม เสียดายนั่นแหล้ว
ครับเอาแก้ใหม่แม่ฝันใหม่ถือว่าฝันแม่นนี่แม่เฮาเอาบ่เป็นซื่อๆเนาะ
อืม ถือว่าฝันแม่นอยู่มันสองสามงวดแล้วฝันแม่นอยู่แต่ว่าตีบ่ได้
จังหวะบ่ทันมาซื่อๆนี่ล่ะแม่
อืม อืม
มารอบนี้ล่ะแม่
แฮ่งว่าสิว่าตีบ่ได้ก็บ่แม่นเราก็คุยกันอยู่เนี่ย 04
อืมก็คุยกันอยู่
อืมสะ
05 02 อยู่
อืม
เออสบาก็ว่า 05
แต่ว่าเอาพันเอาแต่02อะนะ 05ก็บ่เอาหั้นนะ
เพราะ อ่า
เออ
เอาแก้มือใหม่แม่ เอาครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ FC ครับ
ไปเรื่อยๆดอกอืม มันก็
จ้ะ
อ่าแนวทางตัวเลข
มีเข้ามีหลุดเนาะ
จ้ะแม่น
ครับ
แนวทางเราก็ได้
แม่ แนวทางแม่นแม่หลายสำนัก
ครับ หลายสำนักอยู่ดอกแม่
อืม
ก็มีเขามีหลุดแล้วเราก็เอาฝากต้อนเพิ่นเป็นแนวทาง
เขามีหลุด อืม
ครับผู้
ไว้ให้เบิ่งใส่กันหลายๆสำนัก
ผู้ผู้มักก็
ครับผู้เพิ่นขอแนวทางของแม่ก็หลายนะครับ
อ่า ผู้มักก็ ก็จัด ผู้บ่นี่ก็ผ่านไปโลดอืมๆคันขัดก็ผ่านคันมักก็จัดโลด
ก็ผ่านเนาะแม่เนาะ ครับถ้าคัด ครับแม่นครับแม่
อืม อืม
ครับแนวทางของแม่ก็บ่หลายบ่ต้องกลับเด้อ FC ครับย้ำว่าบ่ต้องกลับ แต่ว่าเป็นบนล่างนะครับ
แต่ว่าผู้ใดว่าแนวทางหลายสิก็รอตัวเน้นนะคะรอโค้งสุดท้าย
อืม อืมรอรอแต่เน้น
ครับ
อืม
นะคะสำหรับคนงบหน่อยอันนี้ก็เอาไปเบิ่งเป็น
เออ
ไปเบิ่งแนวทางซะ
แนวทางไปก่อนนะ
ครับ
ก่อนไปพิจารณาเบิ่งก่อน
คะเนาะ
ครับ
จ้ะ
อ่า
อืม
สำหรับผู้ว่าโอ้ยมันคือหลายตัวแท้รอชุดตัดนะครับเอาเข้าใจตามนี้เลยนะครับให้ว่ารอชุดตัดเดี๋ยวแม่โค้งสุดท้ายแม่เฮาสิเน้นให้นะครับ
ย้ำนะคะเนาะว่าชุดนี้เป็นบนล่างนะพี่น้องเบิ่งดีๆนะคะ เขียนให้ว่าวิ่งนะก็บนล่างนะคะ แล้วก็ชุดของแม่นี่ก็เป็นบนล่างเพียงแต่บ่ต้องกลับนะคะเน้นไปที่ตัวตรงเนาะคะเนาะ
ครับไม่ต้องกลับ ครับ
ฟังให้ชัดเจนนะคะ
อืม จั่งซั้นล่ะ FC
เอาสุดท้ายนี้ก็ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแม่เนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันแนวทาง
โอ้ จ้า
จ้ะ
FC เฮาครับ
อือ FC ไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
จ้ะ
ครับ
อือบ่ถูกก็อย่าว่ากันยายก็เฮ็ดเลขคำนวณจั่งซี้ล่ะ
ครับ
จ้ะ
อือห่าห่าออกห่าเข้าอยู่
อ่า
จ้ะ
ครับบ่เป็นหยังแม่
อืม
ครับเอาขอกราบขอบคุณของคุณแม่ครับ
อืม จ้า
ขอบคุณ
จ้ะ
จ้า
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับคุณแม่ไว้นะคะเนาะเอาพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
เพิ่นว่า ว่าหัวหมูต้อง
เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะอ่าช่วงนี้บรรยากาศนะคะ พี่น้องลมแห้งแล้วพี่น้องฝนสิตกนะคะเนาะช่วงประมาณนะคะหกโมงกว่าๆแล้วนะคะ
บ่บ่ได้
มาตามแนวทางฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะเขามารับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ฉบาขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อืม